ฉันเหยียบไม่ลง
สบายดีจ้ะพี่น้อง <laughs> กินข้าวแลงกันเนาะ มีเปลี่ยนโหมดถ่ายวิดีโอแบบเอียงๆ เอ้าโต๊ะก็ได้ โต๊ะก็เอียงอีกต่างหาก อันนี้คือหยังวะติ
เคยจีบน้องสาว
เขาเรียกอะไรนะ
นายนี่โชคดีจัง
แกงยอดมะพร้าวอ่อนนะ ยอดมะพร้าวอ่อนน้าสาวเขาเป็นคนแกงใส่กระดูกหมูใส่ขาหมูว้าว แล้วก็มี
ดื่มเบียร์กับหญิงที่
นักร้องเสียงดี
และหญิงที่
จิ้งหรีด <coughs> นักร้องเสียงดีจิ้งหรีด <laughs> กินตามมีตามเกิดเนาะมีสมี นี่นักร้องใต้ดิน
ใจเจ้าพระเจ้า
จิ้งหรีดวงเทวันหรือจิ้งหรีดขาว
ตอนนี้
อันนี้จิ้งหรีดมีไข่มีแต่ไข่อะพี่น้อง
ใหญ่ของขาใหญ่
ดูดิมีแต่ตัวมีแต่ไข่
คนในนี้มาก
ตัวกระติงงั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 งเพราะว่าไม้ห้องเผือกออก แล้วก็ข้าวเหนียว
ของตัวฉัน
เดี๋ยวเราตักก่อน อันนี้น้าสาวเขาทำไว้ตั้งแต่ช่วงเที่ยงแล้วมั้ง เราก็ได้เวลาเปิด
สนุกและพวกเต็มที่ได้หมดจะเหล้าจะหญิงของ
หม้อเบลอเลย <laughs> ถ้วยเบลอกินคนเดียว แฟนไปกินอะไรก็ไม่รู้
ก็ที่หก
ในซอย อันนี้หอมอร่อย อันนี้สูตรที่บ้านเลยนะเนี่ย ข้าวแกง ช้อนเล็กก็เลยต้องตักหลายทีเนาะ ใส่หมูอ่ะ เดี๋ยวต้องแห่นหมู แห่นเด้อ ภาษาลาวเรียกแห่น แห่น แห่นกระดูกหมูอะเนาะ ภาษาไทยเรียกแทะ ภาษาลาวมันก็จะ พูดภาษาบ้านที่แขวงที่เราอยู่นี่มันก็จะแบบว่าเป็นพูดแบบว่า เสียงห้วนๆหน่อย <laughs> ไม่มีหางไม่ค่อยมีหางเสียงเนาะ ก็จะแบบว่า ไม่ค่อยมีหางเสียง สำเนียงทื่อๆ เดี๋ยวเด้อพี่น้องโต๊ะมันเป็นหยังคือเอียงวะ ที่รองโต๊ะออก โต๊ะก็ได้เอียงไปเอียงมาจังซี่แหละ บ่เข้าอีกเว้ย ไม่ก็ ขาโต๊ะมันไม่เท่ากันเนาะ อ้าว โอ้โอ้โอ้ย ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยในเด้อจ้า ซื้อมา2 ถุงนะ มันกินไม่หมดหรอกนี่ก็กินไม่หมดแล้ว ซื้อมากะว่าอันเนี้ย ที่แรก ไม่มีกับข้าวกินไงก็เลย <laughs> ซื้อจิ้งหรีดมากินกับข้าวเหนียว <laughs> ไข่เต็มท้องเลย แต่พอดีว่าน้าสาวโทรมาบอกว่ามี แก
รถคันนี้มีอะไรโดนใจไหม
งยอดมะพร้าวอ่อนอยู่ห้องก็เลยลงไปเอามากิน
แต่ง body ได้สุดยอดเลย
คุณเป็นผู้ชายประเภทที่หลงใหลรถมากกว่าผู้หญิงหรือเปล่า
ผมเป็นผู้ชายประเภทที่หลงใหล body สวยๆไม่ว่าจะรถหรือคน
มันก็จะมืดๆหน่อยเนาะ คนก็หน้าดำอยู่แล้วแสงยังไม่พออีก
นี่รถคุณ
แซ่บ
รถของคุณ เขาจะไปรอที่จุดนัดพบ และขับนำไป ตอนนี้ ก็ได้รู้สเปครถคุณแล้ว
มะพร้าวหวานมากเลยอ่ะ
ถามหน่อย แล้วสเปคผู้หญิงของคุณล่ะ
ก่อนอื่นจะต้องเป็นคนตาถึง หล่อนจะต้องตาถึงมองทะลุสิ่งลวงตาบ้าบอทั้งหลายนั้น
เสียดายแต่ข้าวเหนียวมัน
เห็นความดีในตัวคน
ไม่ร้อน ยอดมะพร้าวอ่อน
เป็นนางฟ้า 20% อีก 80% เป็นมารร้าย เท้าติดดิน และต้องไม่รังเกียจถ้ามีคราบน้ำมันเครื่องติดตามซอก
อร่อย น้าข้าวแกงอร่อยด้วย
ฟังดูไม่มีตรงไหนเหมือนฉันเลย
กินเนี่ย กินนี่กับอันกับข้าวเหนียวกับแซ่บเลย แซ่บ แซ่บกว่ากินหมูกินไก่อีก
นาย
เฮ้ย
เอาตรงๆ
มีของมาฝากด้วย
มาเลย แก้วเหล้ากินแล้วอยากได้มานานแล้วนะเนี่ย
แอบเก็บมาจากผับเมื่อคืน มีลายนิ้วมือสองชุดเช็คให้หมด ชุดหนึ่งคงเป็นของแคมโปส อีกชุดอาจจะเป็นของฟาคอน
แต่สงสัย เป็นยอดมะพร้าวอ่อนที่เขากำลังเขาตัดมาใหม่ๆนะ
ทิ้งให้ตำรวจสองคนไปให้ก่อน
งั้นก็ต้องติดต่อกับแก๊งส่วนตัวของฉันอาจจะต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์
อร่อยมาก
โอเค
แล้วนะเขาแกงเขาก็ไม่เอาแกง เขาเอาอ่อนๆเลย เอาแบบอ่อนเลยมาแกงก็อร่อย
แค่3บล็อกนายทำผิดกฎจราจรไป 3 กระทงแล้วนะ
เพราะว่าครอบครั
ช้าลงหน่อยโอคอนเนอร์ ได้ครับพ่อ
วเราชอบกินแบบอ่อนๆนะไม่แบบว่า ไม่ชอบแบบมีแข็งหน่อยๆอ่ะ ก็เท่ากับกินอ่อนเลย มันหมู พอแล้วเนี่ยใช้มือแล้วมั้ง จริงๆไข่ทอดมันก็แซ่บ วัฒนะ เสริมมือดีกว่า คือมันนอกก็เลยกินง่ายเลย ก็เลยกินง่ายแล้วอย่างอกหัก เพราะว่าเขาบ่ค่อยบักกบบักพร้าวนะ
เขาหายไปแล้ว
มันตัดสัญญาณก็ไม่แน่หรอกเชื่อผมสิมันตัดสัญญาณยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรเอาออกไปอยู่ในตัวกู
อันนี้มัน เอาใหม่เอาใหม่ เอาคากิมาแหะมาแทะ เพราะว่าบ้านเฮาเขาบ่ค่อยบักกบบักพร้าวนานๆที่เขาบักที่
เคลียร์หมดแล้ว
ก็เลยบ่ได้กิน ให้ไปซื้อเอาในเมืองก็แห้งแล้ว มันก็บ่ค่อยมีซื้อเนาะ
วิธีขนส่งเฟอร์นิเจอร์
จื่อได้ตั้งแต่ใหญ่มาหั่น ยังก็จำความได้ว่าซั่นซะ เรากินแกงยอดมะพร้าวบ่พอสองเทื่อ
ไม่มีไม่พบใคร
อยู่บ้านนอก
เวรกรรม
ราคายังอยู่บ้าน เพราะว่าหยัง หนึ่งกับลูกหลายคนเนาะ
ไม่มีสัญญาณ
เราความหลังให้ฟัง <laughs> ลูกหลายคน
อย่างนี้ไม่ไหวนะ ไม่มีใครบอกเลยว่าต้องมาติดแงกอยู่ในคอนเทนเนอร์แบบนี้พูดอีกที
เอาเงินไปซื้อก็บ่มีเนาะ ก็ต้องมีปลาก็กินปลามีกบมีเขียดก็กินไปนะ เอาไปลงตลาดคุมื้อคุมื้อบ่มี
เขาจะพาเราไปไหนวะ จะไปไหนก็ช่าง
เงินหามาก็ต้องเอาไว้เฮ็ดแนวอื่น
เขาจะพาไปตรงไหนก็ตรงนั้น
ขนาด กินไปเว้าไป ขนาดอันนั้น ที่ตำแจ่ว กินส้มเนี่ยหรือว่าตำน้ำพริก
เขาว่าเพชรนิวเม็กซิโก
ตำน้ำพริกกินกับมะขามเนี่ย แม่ยังดุเลยอ่ะ
ที่เขตแดนมีทั้งเฮลิคอปเตอร์หน่วยและกล้องจับภาพทางอากาศเฝ้าระวังอยู่
หนึ่งกลัวท้องเสียสองมันเปลืองเขาบอก
แต่มีจุดบอดที่ฉันจะคอยบอกทางให้ผ่านดาวเทียม
ตอนเรา
ไม่มีโอกาสสำหรับความผิดพลาด
อายุวัยรุ่นเรียนม. ต้นอ่ะ
ฉะนั้นจงทำตามคำสั่งทุกอย่าง
มันเปลือง
ถามอะไรนะ
แล้วกินเยอะก็กินก็ไม่ดีท้องเสียเขาบอก
นึกว่าฟีนิกซ์จะมาร่วมด้วย
เดี๋ยวท้องเสีย คือพริก
ออกไปเดี๋ยวก็เจอ
ผงชูรสเนี่ยมันก็เปลืองจริงแหละ <laughs> เราต้องเอาไปทำ
อัปโหลดเส้นทาง
เอาล่ะ
เอาไปตามบ้านเพื่อนน่ะ
สัญญาณตรงกันแล้ว
เอาของเราแล้วก็ไปตามบ้านเพื่อนไปใช้โคกเพื่อน
โชคดีนะทุกท่าน ขอให้คุณโชคดี
ตอนเด็กก็ทำขนาดนั้นเลยนะ ตอนช่วงม.ต้นอ่ะ แล้วก็ชอบกินของเปรี้ยว ชอบกินส้ม กินมะขาม แล้วก็ เป็นคนที่ชอบปีนต้นมะขามต้นไม้มากเลย <laughs> สูงแค่ไหนก็ไม่กลัว เพราะว่าชอบดื้อ เป็นเด็กดื้อมาก ไม่ได้ดื้อแบบพูดไม่ฟังนะ
แชมพูยาไนโซรัลเพราะปัญหาเรื่องคันและรังแคเป็นสาเหตุจากเชื้อรา
ดื้อแบบ ชอบปีนป่าย ชอบ
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บางที แม่ไม่ให้กินส้มกินน้ำพริกมะขามก็แอบ เอาชูรสใส่ถุงแบบนี้ <laughs> เอาชูรสเอาพริกป่นใส่ ไม่เอาพริกแห้งเอาไปเอาหินบุบเอา แล้วก็ปีนขึ้นต้นมะขามเก็บยอดมะขามมาแล้วก็บุบบุบบุบแล้วก็ เอามือขยี้ขยี้กิน สุดยอด ปีนกินอยู่ต้นมะขามด้วยละคนเดียว <laughs> แบบว่าแม่ยิ่งห้ามไม่ให้กินก็ยิ่งอยากกิน
ใหม่ Nespresso Atelier สร้างสรรค์กาแฟแก้วโปรดเพียงปลายนิ้ว
อันนี้แท้นะ
เลือกนมในแบบที่คุณชอบ สร้างสรรค์สูตรกาแฟของคุณเองได้ง่ายๆ
หิวข้าวอ่ะ
ด้วยเครื่องชงกาแฟ Nespresso Atelier Nespresso What else?
มื้อเที่ยงก็กินมาม่าไป มื้อเช้ากินอะไร
โรลเลอร์โคสเตอร์
แบบบาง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 
มื้อเช้าแทบไม่ได้กิน
โลกสมัยนี้
ยัดใส่ยัดใส่เริ่มอิ่มแล้ว
ใจตัวเองเพิ่มขึ้น ปีหน้านมถั่วเหลืองบวกงาดำ มีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระ2เท่าจากสูตรเดิม เพิ่มประโยชน์ทุกวัน ดีทุกวัน
ใหม่ดาวนี่ช่วยปกป้องร้อยกลิ่นเหม็น ถึงจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรธรรมดา แต่กลิ่นเหม็นเป็นร้อยอาจตามติดตัวคุณไปถึงบ้าน ใช้ดาวนี่ใหม่ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่เหนือกว่าสูตรธรรมดา
ตอนนี้ก็
จัดการได้ไม่ว่าจะกี่กลิ่นเหม็น
โตแล้วเนาะ
ให้มีแต่กลิ่น
ก็นึกถึงสมัยเด็ก
ติดตัวยาวนานยิ่งกว่า แค่สูตรธรรมดาอาจไม่พอ
ๆนึกถึงความลำบาก
นี่ใหม่กลับถึงบ้านก็ยังหอมสดชื่น
จากต้นตำรับแห่งความงามถือกำเนิดขึ้น พลังสารสกัดจากธรรมชาติ
ตอนนี้เรามี ไม่ใช่มีหรอก
เมธาดาคุชชั่นบำรุงผิวล้ำค่าจากเกาหลี
ก็พอ เพื่อน <laughs> เพื่อนไปหมดเลย ตอนนี้ก็ พอมีหาได้ก็ หาเงินได้เยอะกว่าแต่ก่อน ว่าแต่หาเงินได้เยอะกว่าตอนอยู่บ้าน นิดหน่อย แต่ก็มี
ได้เพื่อนเพียบ
หาได้เยอะแต่หาได้เยอะหน่อย ก็มีค่าใช้จ่ายเยอะเนาะ
อย่าลืมเก็บแยกทิ้งกันนะครับ คริสตัลฉลากใหม่ให้ทุกชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีคุณ
แถมตอนนี้ยัง
การเสียวฟัน
ต้องมาซื้อยากินตัวเองอ่ะ
และปัญหาสุขภาพเหงือกมักเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกัน
เดือนละ 2-3 พัน
ซึ่งควรได้รับการดูแลตั้งแต่เริ่มต้น
นี่ก็ลำบาก
เพราะเมื่อปัญหาทั้งสองอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันอาจส่งผลถึงกัน ขอแนะนำยาสีฟัน Sensodyne Sensitivity and
แต่ก่อนตอนอยู่บ้านนอกก็อยู่ลาวก็
ใหม่ ที่ช่วยลดการเสียวฟัน และช่วยทำให้สุขภาพเหงือกดีขึ้นจริง
ไม่ได้ทำงานอ่ะเงินเดือนหรอกนะก็
ถ้าคุณมีการเสียวฟันร่วมกับปัญหาสุขภาพเหงือกผมแนะนำ Sensodyne Sensitivity and
ทำรายวัน รับจ้างดำนาเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ รับจ้างดำนาเกี่ยวข้าวไม่ค่อยรับจ้างเขาหรอก เพราะมาเกี่ยวไม่เป็น
ไอเดียแบบเหล็ก
เพราะว่าเซตได้ทุกทรง อยู่ทรงนานจริงๆค่ะเพราะแคริ่งดีจริง
เกี่ยวข้าวไม่ค่อยเป็น แต่ถ้าดำนานี่โอเค
เซตวันดีๆให้สวยหล่อได้ทุกวัน
ดำได้
ชีวิตที่เซตได้ แคริ่ง
พบแอนิเมชันสุดฮา
ทำไมถึงเกี่ยวข้าวไม่เป็น
โลกจิ๋วที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตสุด
เพราะว่า
ดร.ซูส ฮอตันเฮียสอาฮูฮอตันกับโลกจิ๋วสุดมหัศจรรย์วันศุกร์ที่ 11
ตอนเรียนอ่ะ
15:45 นาทีจอห์น
เราก็เรียน
เจลีน่าโจลีจะพาคุณเดินทางท่องเที่ยวสู่ทริปที่อื้อฉาวและเล่ห์กล
ไปเรียนกลับมาก็ 5-6 โมงแล้ว
ลวงโลก
ก็เลยไม่ได้ไปฝึกเกี่ยวข้าว
12:20
แล้วก็ แม่ก็ไม่ให้ลงเพราะว่า วางฟ้อนข้าวไม่สวย <laughs> สางข้าวไม่เป็นแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง
ไฮคิววันพลัส
หลังจากกลับมาจากโรงเรียนก็จะมาทำกับข้าว นึ่งข้าวนึ่งปลา
เอกสิทธิ์เฉพาะพร้อม DHA
ไปเด้อจ้ะพี่น้องก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยจ้ะ
เพื่อการเติบ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้ะ